สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการ Biz Connect วันนี้มาพูดถึงเรื่องราวของหน้าร้อนกันหน่อยนะคะ ปีนี้ร้อนโอ้โห แทบจะละลายไปพร้อมกับแสงแดดกันเลยทีเดียว ถ้าหากแฟนๆรายการคนไหนดูอยู่แล้วมีวิธีการคลายร้อนที่ดีเนี่ยฝากกันเข้ามาหน่อยก็แล้วกันนะคะเผื่อว่าดิฉันเนี่ยจะนำไปใช้บ้าง ถ้าหากว่าพูดถึงหน้าร้อนแบบนี้แล้วค่ะหนึ่งในวิธีที่น่าจะเหมาะสมที่สุดนั่นก็คือการลงไปแช่น้ำในสระว่ายน้ำนะคะ หรือว่าการเดินทางไปพักผ่อนตากอากาศที่ริมทะเล เพราะว่าในประเทศไทยเราเองเนี่ยมีท้องทะเลที่สวยงาม แล้วก็เหมาะสมกับการคลายความร้อนอีก สวยงามหลายแห่งเลยทีเดียวนะคะ พูดถึงการคลายร้อนด้วยการลงไปว่ายน้ำแล้วแน่นอนสิ่งที่ต้องตามมานั่นก็คือการเลือกชุดว่ายน้ำสำหรับการว่ายน้ำใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มีชุดว่ายน้ำที่เป็นเทรนด์สวยๆงามๆกับชุดของ Speedo มาฝากกันนะคะ แต่ว่าจะสวยงามขนาดไหนเทรนด์ของ Speedo หน้าร้อนนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าติดตามกันค่ะ